สวัสดีครับ
พี่ดมครับพี่ดมครับ
ไหนเขาบอกว่ารอจิ้มกันไง
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พันลืมพี่เธอทิ้งหน้าทิ้งไรจดหมายไม่มีใหญ่น้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา เฝ้าหลงคอยแต่สาวพี่หนาวใจหนักหนา ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวอุราไม่สิ้นยามฝนลงเดือนตกงวดนกโบกบินใหญ่น้องมาลืมสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา เดือน เจ็ดเจ้าไม่มามีชีวิตชีวาหน่อยลูก ยิ่งพาใจเศร้า สาลิการ้องครวญมาเบาๆสาลิการ้องครวญมา เบาๆที่ต้น สะเดาพี่เป้ายืน มอง ขอบคุณครับ ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมอง มองดูน้ำมองดูน้ำคลอง เมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเที่ยว
ยังไม่ตาย
ลมพัดมาใจสั่นพี่ฟันอยู่เดียวมองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นาง เดือนเจ็ดเจ้าไม่มา
จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า
นบหน้านวลชวนชื่น
สาริการ้องมาเบาเบา
รีบฟังเขาซะนะครับ
สาริการ้องมาเบา
ทำไมอ่ะ
เขาจะร้องอีกไม่นาน
ใต้ต้นสะเดาที่เฝ้าเหมือนมอง
เดี๋ยวเขาจะดังละ ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนายิ่งมองมองดูน้ำมองดูน้ำคลองเมื่อเลี้ยวมองน้ำในคลองไหลเที่ยว ลมพัดมาใจสั่นพี่ฟันอยู่เดียวมองเห็นตาลต้นเดียวเลี้ยวหาแต่นาง อะไรต่อครับอะไรต่อ
อะไรต่อฮะ
พี่ดมช่วยหน่อยฮะ มาฟังพ่อผมช่วยกันร้องหน่อย
คุณดมมา
หน้าด้านหน้าทน
คุณดมมา
<laughs> คิดถึงพ่อไวพจน์
มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม้นพี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทนหัวละจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด่านหน้าทน
ยิโกเว้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ว่า
เฮ้ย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 
วันที่น้องแต่งงาน
แต่งงานขันมาแค่ผ่านไปทั่วถนนได้ยินเสียงโห่แม่พี่แทบดินด้วยความบ้าบินอยากจะกินรถยนต์ พี่บ้า มาตั้ง 7 วันจะคิดค่าฟันผู้หญิงทุกคน
ลาย ฟันผู้หญิงทุกคน
พอนึกขึ้นได้เราว่าไม่
มาคิด ได้ ว่าไม่สนุกถ้าคนติดคุกถึงจะทุกข์ก็ต้องทนมีผัวแล้วพี่ก็ยังรัก
แม่พี่อกหักรักษา
แม่พี่อกหัก รักษาไม่หายจะคอยทุนหัวจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน
มีผัวแล้ว มีผัวแล้ว
ก็ยังรัก
แล้วเธอรู้หลักไม่หนักอกหนักใจ อยากได้ทุนหัวทั้งที่ผัวไม่ตายบอกอยากไม่อายกูอยากได้เต็มทน เมื่อวันที่น้องแต่งงานพี่คว้าขวานไปขวากลางถนน
โอ้โห
ไม้ฟันเจ้าเบาของเจ้าที่แห่มา
อันธพาลนี่วะ
ไม้ฟันเจ้าเบาของเจ้าที่แห่มาแต่กลัวเกิดอาญากูเตะหมาแทนคน
แกมา
นักเลงซะด้วย
ยังไงต่อ
เมื่ออะไร
พี่บ้ามาตั้ง7 ปีถ้าไม่ได้กะลีพี่ก็ต้องเสียคน
โอ้โหบุญคุณ
ไม่เห็นหน้าเจ้าพี่กอดเขาเจ้าจุก ไม่เห็นหน้าเจ้าพี่กอดเขาเจ้าจุกพอเห็นหน้าแล้วไอ้นั่นมันลุกดังกระถูกเวทมนต์
เจ้าจบ อ๋อเขานั่งอยู่
มีผัวแล้ว
แล้วพี่ก็ยังรักแม้นพี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวละจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด่านหน้าทน
ผัวเธอตายเมื่อไรบอกด้วยแล้วพี่จะช่วยเป็นผัวน้องอีก2 คนความรักของพี่มันสุดขีดสมบูรณ์ความรักของพี่มันสุดขีดสมบูรณ์
ที่มันสุขขีสมบูรณ์
จะพาแม่คุณไปปูนปูนในคลอง
โธ่
อ๋อ
โรงแรมมีเยอะแยะ200 300ลงไปให้ปลาตอดซะอย่างนั้น
ไหว้ซะไหว้ซะไหว้ซะ
หวัดดีไหว้ใครพี่
ไหว้ไหว้พี่เขา
หวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
ไหว้เขาซะ
ขอบคุณครับ
ใครอ่ะ
ผู้กำกับเรื่องสัปเหร่อ
ไม่คนเมา
นี่นะ
ไปกี่คนกี่คน
กี่คนมา กี่คน
ไป
อันนี้ให้จริงอันนี้ให้จริง
ทั้งทีมนะทั้งทีม
ทั้งทีม
นักดนตรีมา
โอ้ย
ทั้งทีมทั้งทีมนะทั้งทีม
อ๋อไปแบ่งกันทั้งทีม
ไปซื้อลิโพกันไปซื้อลิโพกัน
ไปซื้อลิโพ
ไอ้เจมเดี๋ยวมึงกลับบ้านตังหมดแล้วจะกูก็โดนด่าแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงนี่ตังของหลวงพ่อ
<laughs>
นี่ตัง
เนี่ย
เฮ้ยแล้วอีก3 คนนี้ไง
นี่ตังหลวงพ่อพระ
หลวงพ่อไหนฮะ
หลวงพ่อสินทรัพย์พระสิ้นคิด เขาให้ตังมาทำเพลงเขาเลยเอาออกไว้ก่อน
อ๋อ
ให้มา10,000
ให้มา10,000พี่จิม
เงินพระมึงก็เอาชาติหน้ามึงยังจะเกิดมาเป็นอย่างนี้อีกเหรอ
มึงยังคิดจะเกิด
ใช่ เลย
อ้าวพี่ดมพี่ดม
จ๋า
พี่ดมขอพี่ดมต่อเลยยาวๆเลย
อ่ะจานมาต่อเลย
เอาของกูเหรอ
ของมึงของมึง
เพลงของพ่อ เพลงของพ่อพี่มาแล้วต้องร้องเพลงพ่อ
เอาเพลงเพื่อนเขามาร้องให้เพื่อนเขาฟัง เพลงนี้เพลงของพ่อดมนะ
ครับผม
ร้องไหวไหมร้องไหวไหมช่วยกันร้องด้วยกันเนี่ยทีละคนละท่อนนะคนละท่อนนะ
ครับผม เสียงตบมือดังๆให้กับพ่อดมแล้วก็พี่จิมชวนชื่นนะครับงานเพลง
เดี๋ยวเอาพี่ไปรวมกับพ่อดมเลยเหรอ
<laughs>
ถ้างั้นกูจะเอามึงรวมกับพ่อไวพจน์นะ
ไม่ไปไม่ว่าง พิษรักพิษณุโลกครับ
พี่จอดแพคอยแม่สาวน้อยในตาสีโศกริมฝั่งน้ำเมืองพิษณุโลกโชคไม่ช่วยคนสวยไม่มา ฝนตกพรำพรำหนาวไอ้น้ำจากเหนือไหลบ่าแอบยิ่งศพผักตบชวาเสียงขลุ่ยพริ้วมาจากลำน้ำยม
มันได้ทุกจังหวะ สวรรค์คงสาบบาปคงซ้ำเคราะห์กรรมของพี่ พี่คอยน้องจนถึงตีสี่
ไม่
ไม่เห็นมีสาวในตากลม ฝนตกจนซาเจ้าไม่มาช้ำเหลือจะคมน้ำตาข้าหลั่งลงวังน้ำยมหนาวปนหนาวลมใต้ร่มทองกวาว
ชะแง เกอชะเง้อคอยชะมอยมองโท น้องคิดถึงพี่บ้างหรือเปล่า โอ้ ละเนอไม่เจอแม้แต่เพียงเงา ไม่อยากจะแบกรักเรา กลับมาให้เขานิน ทา ลวง
หลวงพ่อช่วยที่เถิดเพราะสีพุทธชินรา ช่วยดลใจ เป็นใหญ่สว่างส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจ คืนรอไปรักไม่คอยท่าอยากกูร้องให้ก้องโลกาให้เขารู้ว่าแก้วตา หลอกลวง
เขาเต้นแบบนี้เขาจะมีโอกาสมีเรื่องกับใครไหม
ไม่มี เขาเป็นตัวตึงแถวนี้ต้องยกให้เขา
เต้นไป เพลงแบบนี้เขาก็เต้นได้
เดี๋ยวพี่จะจัดจังหวะให้ครบเริ่มจาก ลำวงไปบีกินแล้วก็ตะลุงตามด้วยชัชชา
เอาแค่บีกินแล้วก็พรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน
ถ้ามีเวลาจะต่อคาลิปโซวาทูซี เถิดพอส
พี่ผู้ชินราชช่วยดลใจเป็นใหญ่
ี
สวัสดส่งเนื้อเย็นมาเป็นขวัญตา หนาวเหน็บเจ็บใจคืนรอไปรักไม่คอยท่าอยากกูร้องให้ก้องโลกาให้เขา รู้ว่าแก้วตา หลอกลวง ขอบคุณครับ
ตบมือให้ดังๆให้กับแดนเซอร์เราด้วย ได้ทุกสเต็ป
แล้วก็พอ จบเพลงจบปุ๊บเขาจะออกไปนอกสายสิญจน์ทันที
ไอ้เป็น
พี่จิมครับพี่
เขารู้ด้วย
นอกเส้นเขต
อะไรครับ
จิมครับเดี๋ยวร้องเพลงชมมาสักเพลงได้ไหม
อะไรครับ เอาเชิญนะ
อะไรฮะ
ชม
ชมบิลลี่ไง
มีเพลงชมอีกแล้ว
ชม
คอเซีย
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ย
ดนตรี
นี่อันนี้ผัวเก่าเมียผมนะฮะ
จะบอกเขาทำไมเล่า
เดี๋ยว ไม่ต่อยกันบนเวทีแน่นะ
ไม่จ่ายไม่จ่าย
เชิญเลยครับจะร้องเพลงชมวิลลี่เหรอครับพี่นพ
ชมก็หน่อย
เชิญเลยพี่เชิญเลย
เชิญครับ มาดนตรีมา
แหวนสี ใช่ เลย เป็นผีแน่เลย
ตึก ตึก ตึกตึก
สวดมา3 คืน มาลืนเผาเลย
เผาพ่อมึงนี้
ออกแค่นี้ใช่ไหมที่นัดกันมา
นี่ไง
ไอ้จัดวันหลังมึงนัดกันแล้วก็นัดนักดนตรีด้วย
ทำไมต้องลงทุนขนาดนี้ถ้าล้มลงไปเอามาพึกเอามาพาดใครรับผิดชอบงานก็ฟรี
แล้วไม่
แล้วเมื่อกี้ค่าน้ำมัน 2,000 ก็จ่ายให้น้องๆไปหมดแล้วสนุกสนานกันต่อกัน
อ่ะช่วงนี้เข้าสนุกสนานในรูปแบบรำวงชาวบ้านกันสักชุดหนึ่งดีกว่า
อ่ะ